ปลาร้าเป็นตัวโต ปลา
ล้างไม่สะอาดด้วย
ร้าชัยภูมิกลิ่นแรงมาก นี่ดีกว่า
อร่อยส้มตำ
ดีอ่ะ ไปไหมเนี่ย กูอร่อยนะ กูบอกเลย คิดสภาพดูน้ำไม่เหลือ
เกี่ยงตับ
แซลมอนก็ไม่เหลือ
ด้วยไหม ขอกันหนัง
วางไว้เฉยนะจริงๆอะ ไม่คิดว่าจะโดนขโมย สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ส้มตำ ท้องแซลมอนทอดกรอบ นี่เมียนี่ดอกแคโซสเพื่อนๆเคยกินไหม ทุกคนอาจจะเคยกินแต่หนูนากินดิบ กินดิบอร่อย แล้วก็มีพักอะไร พักอะไรวะ
ใบบัว
ใบบัวบกอยู่ข้างล่างเด้อเพื่อนๆเด้อจานมันอาจจะน้อยไปหน่อย แล้วก็มี ดอกแคแล้วก็อันเนี้ย
ถั่วพู
ถั่วพู มาแซ่บๆนำกันเลยจ้าหิวแล้วข้าวเที่ยงของหนูนาอันนี้ถ่ายประมาณ4 โมง4 โมงแรง หิวข้าวแล้วไหนขอข้าวน้อย ข้าวแจมจักน้อยมักข่อยมักกินมือหนูนาใส่ตอนปลาร้ามานำ ตำส้มตำธรรมดาเด้นี่ สีสันนัวมากแม่
มีข้าว
แซ่บ ใบบัวบก เข้ากันเข้ากัน แซ่บมากเลยส้มตำอ่ะ เกือบไปแล้วไง เกือบดีสตาร์ ครับผม มะเขือเทศ วันนี้จะฉีกปลาร้าเด้อเพื่อนๆเด้อ กินยัง
ยัง
ดอกแคดิบ มันก็จะขมๆอำลำจักหน่อยหนึ่ง
แต่ถ้าต้มขมกว่า กินดิบแบบไม่ขม
ลาบเพื่อน ปลาร้าเป็นตัวโตด้วย ยอมเหม็นมือนะ
ล้างไม่สะอาดด้วย
ปลา ร้าชัยภูมิกลิ่นแรงมาก นี่ดีกว่า
อร่อยส้มตำ แซ่บ
ช่วงนี้ตำส้มตำขึ้นเนาะ
อืม
ยิ่งดิ แซ่บ ปลาร้า ตำแบบไม่มีแบบอะไรก็แซ่บอ่ะ ถั่วพูก็อ่อน
อืม
ตอนนี้ เนื้อเยอะ
กัดอะไรวะ ไม่ขึ้น ปลากรอบ สนใจปลากรอบป่ะ มาจากน้ำตาลปี๊บแน่นอน
ใช่เหรอ
อืม
ผักนอกก็แซ่บ
มันอ่อน ไม่แก่อะไร เขาน่าจะปลูก
ปลูกเอง
เองมากกว่า
ไม่ฉีกปลาร้าเนี่ย ก็จะให้เราฉีก ทั้งตัวไหมล่ะ
อืม
เอาไหม กัดเอา ปลาร้าหนูนาใส่มาเยอะนะ ปลาร้า จับ ช่วงนี้มะนาวแพงเพื่อนๆต้องใช้น้ำมะขามช่วยดีนะหนูนาได้น้ำมะขามมา เขาเรียกดอกแคป่าใช่ไหม
อืม
ขมกำลัง อร่อยมาก
เออก็เหีย
ช่วงนี้ตำส้มตำขึ้นมือ ปลาร้าอร่อย ทุกทีต้ม
เอาน้ำ
ทุกทีจะต้มปลาร้า ทุกทีจะกินปลาร้า ขวด มันตุ้ยๆ มะนาวช่วงนี้แพงเราก็ต้อง นี่มะนาวคนละซีกกูใส่มาสองซีก ใส่มะเขือมะระก็มีนะปั๊ม
ทำพะโล้ไปไหนหมดวะ น้ำยังนัว
ไข่ตำ แซ่บ ขมอำลำ ขมคักขมแน่
มีสายขม
มันจะมีก้างเล็กก้างน้อยอะปักลิ้นกูแล้ว
กินนี่
ปลาร้าดาดลิ้น อันน่า
ตัวเองลอกไม่หมด
ลืมรอบเพื่อนๆ แต่ล่างแล้วนะ เราต้องเอาเกสรออกเพราะมันจะขมมาก กินข้าวรองท้อง ปั๊ม ปลาร้า แซ่บ ปลาร้ามันจะเป็นแบบว่ายังไง ก้นๆมันนะเนาะ
มัวจัดไม่พูดไม่จาแล้ว
ปลาร้าคือว่ามันเป็นตัวอยู่วะ ไม่เจอแต่ ดอกแค มะเขือเทศก็มี ยุ่มซิบ ถ้าไม่เกรงใจนิ้วนะ
อะไร
ปังอ่ะ มาละ แซ่บ มะนาวอ่ะ
มะนาวต้องทำแบบนี้ ว้าวโคตรนัว
กินทั้งเปลือกเลย มันก็ขมอยู่นะแต่กินได้อะดีนะเพื่อนๆ ผักโหนกแซ่บ อร่อยไม่อร่อยดูจาน ใช่ไหม หามั้ง ถ้าหนูนาเลอหนูนาจะตัดออก ใช่ปั๊มเลอหนูนาไม่ตัดออก
เอออะไรวะ
<laughs> สุดไปเลย ส้มตำอาจจะถี่หน่อยนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ห่างหายไปนานแต่ก่อน 14ไปไหมเนี่ย กูอร่อยนะ กูบอกเลย คิดสภาพดูน้ำไม่เหลือ
เกลี้ยงตับ
เกลี้ยงจริงๆ <laughs> อันนี้เดี๋ยวหนูนาจะเล็มนะอะไรนะ เม็ดกระถิน หนูนาโรยใช่แบบประหยัดประหยัดเลยนะ ปลาร้าก็ไม่เหลือ แซลมอนก็ไม่เหลือ
ด้วยไหม ขอกันหนัง
วางไว้เฉยนะจริงๆอ่ะ ไม่คิดว่าจะโดนขโมย <coughs> มาคำสุดท้าย
ตามด้วยปลากรอบ
หนูนาจิลาแล้วนะ 10 นิ้ว 4 นิ้ว
แซ่ นี่
สุดยอดวันเนี้ย ช่วงนี้ตำส้มตำขึ้นเพื่อนๆปลาร้าชัยภูมิแซ่บ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อแล้วก็ติดตามอีกช่องทางหนึ่งทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้า แล้วก็ฝาก เพจอีกเพจหนึ่ง เพจร้านน้ำกาแฟร้านกาแฟหนูนาเด้อ NA Coffee Thai Bar เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า น้ำมูกแตกหาว่าไม่เผ็ดแต่ก็เผ็ด